สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่ให้รอดทุกคนนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของลิช้าง ลิเบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะอาลาลีเบนกาซีนะจ๊ะก็เปิดบ้านถล่มอัลซาดาก้าไป สามศูนย์ ต่อกันที่ลีกของประเทศข้อไก่ทอดต้มซุปเปอร์ลาบวุ้นเส้นยำหมูยออ่าประเทศแกล้มเบียร์ <laughs> แกมเบียร์นะจ๊ะเมื่อคืนนะบอมบาด้าก็เอาชนะบันจูนไป สองหนึ่ง พรีเมียร์ลีกของมองโกแพลบ <laughs> มองโกเลียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ฟาลคอนก็เอาชนะฮันเตอร์ไป สองศูนย์ อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมของเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปดูกันที่เรื่องราวของเดอะสถิติกันก่อนเลยก็แล้วกันโฟเดนเวียตนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติเยอรมันของบาเลอร์คูเซนกำลังจะกลายเป็นนักเตะคนใหม่ที่แพงที่สุดตลอดกาลของพวกพี่เปรี้ยพี่มามาหาเพื่อนช่วยโว้ยจะรู้การรู้จะรู้การรู้จะไปเก่งรู้ร้อยล้านไปเก่งตามไปไป ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแพงที่สุดขาออกของบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์รวม add-on เนี่ยนะก็เดินทางจากเยอรมนีมาที่อังกฤษเรียบร้อยนะจ๊ะโดยจะลงที่สนามบินแมนเชสเตอร์และนั่งรถต่อมาที่เมืองลิเวอร์พูลเพื่อมาตรวจร่างกายก่อนจะประกาศซบลิเวอร์พูลแบบกลางอกเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดบิลและสกายเยอรมนีรายงานตรงกันนะว่าเจอโฟเรนเวียตคุณพ่อฮานส์และคุณแม่คารินที่สนามบินในเมืองโคโลนนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นที่เรียบร้อยว่ากำลังเดินทางมาสู่ลิเวอร์พูลนั่นเองนะแถมด้วยแฟนสาวด้วยที่ชื่ออาริยานะก็เดินทางมาทั้งหมดสี่คนด้วยกันด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็กลายเป็นว่านักเตะคนนี้กำลังจะเปิดตัวเป็นผู้เล่นใหม่ของพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบ นะจ๊ะค่าเหนื่อยเนี่ยหลากหลายสื่อหลากหลายแหล่งข่าวแต่เชื่อว่าเฉลี่ยออกมาแล้วน่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์รวมโบนัสต่างหากนั่นเองนะจ๊ะก็บวกลบอันนี้ใช้คำนี้แล้วกัน สองแสน ปอนด์บวกลบต่อสัปดาห์นั่นเองโดยเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นมาตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ขึ้นชุดใหญ่มารวดเร็วมากนะลงเล่นไปในทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมนะจ๊ะยิงไป ห้าสิบเจ็ด ประตูกับ หกสิบห้า แอสซิสต์นะจ๊ะอ้าวยินดีกับพวกพี่พรีด้วยแล้วกันกับ playmaker ทีมชาติเยอรมันรายนี้นะโฟเรียนเดอะสถิติเวียตขาเข้ากำลังจะมาขาออกก็กำลังจะไปแล้วมันสวนทางกันแบบโดยแบบโดยตรงด้วยนะนั่นคือจาเรลควอนซาหรือว่าน้องขวัญนั่นนะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีนะซึ่งล่าสุดเตรียมจะเป็นสมาชิกใหม่ของเบเลอร์คูเซ่นนะจ๊ะจะกลายไปเป็นลูกทีมของไอโลนอดีตกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดอย่างเอริกเทนฮากนั่นเองนะโดยค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ส สามสิบ ล้านยูโร บวกโบนัสนะจ๊ะซึ่งอาจจะไปถึง สี่สิบ ล้านยูโรได้เลยนั่นเองนะโดยจะไปเซ็นสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยห้าปีด้วยกันนะจ๊ะก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งค่าตัวเขาไว้ที่ประมาณสี่สิบ ล้านปอนด์แต่สุดท้ายเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาบอกหืมมันแพงไปลดหน่อยแล้วกันจบที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรรวม add-on นะก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วเลขสุดท้ายจะเป็นเลขไหนนะจ๊ะแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องดีกับทั้งเลเวอร์คูเซ่นทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ทั้งตัวน้องขวัญจารุคอนซ่าด้วยเพราะว่าย้ายไปเลเวอร์เนี่ยการันตีตัวจริงค่อนข้างแน่อยู่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นน้อยมากนะและโอกาสติดทีมชาติอังกฤษถ้าได้เล่นเป็นตัวจริงมันก็มีอยู่นั่นเองนะจ๊ะแต่ทีเนี้ยลิเวอร์พูลเองก็ต้องไปมองหากองหลังคนใหม่มาเสริมเพราะว่าจะเหลือตัวหลักก็คือโจโกเมสที่เป็นสำรองใช่ไหมแล้วก็จะใช้คู่อิบราฮิมาอิบูโกนาเต้กับเวอร์จิลเดมองฟานไดล่าสุดคุณแจ๊บสปอร์ต เอส จี หกเก้า เขาบอกว่าลิเวอร์พูลจะไปดึงตัวมาร์คเกฮีมากัปตันทีมของคริสตัลพาเลซซึ่งตัวนี้จะทำบอกเลยของดีอะแต่จะต้องแย่งกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมนั่นเองนะจ๊ะอ้าวโชคดีแล้วกันนะน้องขวัญนะไปดูที่คู่แค้นแสนรักของพี่ปรีลิเวอร์พูลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะจ๊ะล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปากเป็ดของยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ออกมาแนะนำเออแนะนำแบบชี้ทางโยนหินถามทางให้อดีตต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยไปดึงตัววิกเตอร์โอซิมเมนนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติไนจีแพลบ ไนจีเรียของนาโปลีมานั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้วิกตอร์เยอเคเรสและที่เป็นข่าวเนี่ยก็เงียบไปหน่อยนึงแล้วส่วนเลียมเรือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมดีแลบก็ย้ายไปอยู่เชลซีเรียบร้อยนะจ๊ะส่วนกองหน้าคนอื่นในตลาดอย่างอูโกเอกิติเก้เนี่ยก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆแบรนด์เนมเบอร์โมก็ยังไม่จบทำให้ริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยมองว่าถ้ายูไนเต็ดอยากจะกลับมาประสบความสำเร็จหรือกลับมาสู้กับชาวบ้านเขาได้เนี่ยต้องไปเซ็นกองหน้าตัวเป้ามามีอ่าแฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์ถามริโอนะจ๊ะในช่องของเขาก็คือรายการริโอเฟอร์ดินานด์ Presents นั่นเองนะถามไปถามมาว่าริโออยากได้ใครริโอก็บอกแบบนึงว่ากับตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะแฟนๆของริเนี่ยนะว่าริอยากได้ใครแม่ช่องแชทรีบส่งกันเข้ามาเลยนะนะถ้าเกิดคิดเหมือนริก็พิมพ์เก้ามาก็แล้วกันนะเดี๋ยวริจะไปถอดเกงบ็อกเซอร์แล้วส่งให้ก็แล้วกัน ไม่คุ้นๆวะอันนี้เออนั่นแหละช่องแชทรู้อยู่แล้วว่าริอยากได้ใครโอซิเมนไงเออเพราะเขาปฏิเสธทีมจากซาอุไปแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าโอซิเมนกับเอเย่นเนี่ยจะรอแมนยูไนเต็ดอยู่นะแต่ริก็ไม่แน่ใจว่ายูไนเต็ดอยากได้เขาหรือเปล่านะจะคว้าตัวเข้ามาไหมนั่นแหละคือปัญหาก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วริโอเฟอร์ดินานด์จะเชียร์วิกเตอร์โอซิเมนให้ยูไนเต็ดได้หรือเปล่านะจ๊ะโดยตอนนี้ค่าฉีกสัญญาเนี่ยนะลดลงมาจากหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เนี่ยมาเหลือที่ประมาณหกสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะสำหรับวิกเตอร์โอซิเมนนะจ๊ะซึ่งตัวนี้จะทำโอเคเลยนะจะเป็นโอซิเมนจะเป็นเยอร์เคเรสเอาที่มันมาแล้วมันใช้งานได้เลยอ่ะเอออ่ะทีนี้ไปดูกันที่กุนซือใหม่ของพรรคพลังประชาไก่นะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็แล้วกันนะของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างโทมัสแฟรงค์กุนซือจอมตุ้งติ้งนะจ๊ะที่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดเดี๋ยวด้วยค่าตัวสิบล้านปอนด์ที่สเปอร์จ่ายค่าชดเชยให้พึ่งน้อยกลอยใจไปเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยนะโดยยกย่องอดีตกุนซือคนล่าสุดอย่างลุงแอนช์ปอเตโคกลูเฮ้ปอเตโคกลูว่านี่คือ ตำนานของสโมสรอย่างแท้จริงหลังจากพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีนะแล้วก็คว้าแชมป์ trophy แรกในรอบ สิบเจ็ด ปีให้กับสเปอร์ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็โทมัสแฟรงค์ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าโทบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วว่าโทว่าลุงแอนน่ะพิเศษมากเลยอ่ะเขาเป็นตำนานของสเปอร์ตลอดไปอะนะตอนนี้โทจะบอกว่าเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ด้วยรากฐานที่คนอื่นสร้างไว้นะกับลุงแอนที่ทำเอาไว้กับโค้ชของเขาเนี่ยโทเนี่ยนะถ่อมตัวถ่อมตัวนะพี่นะอยากจะทำให้ดีที่สุดเลยอะสารงานที่ลุงแอนทำไว้อะตอนนี้เหรอตื่นเต้นนะแต่ก็มีความสุขโทได้แต่ร้องว้าวนะว่าอยากจะสร้างช่วงเวลาแบบนั้นเหมือนที่ลุงแอนทำอ่ะเป็นความฝันสูงสุดของโทเลยอ่ะโทจะทำให้ดีที่สุดนะก็เป็นว่าสเปอร์ตอนนี้เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมีศักยภาพมากๆเลยอ่ะมันน่าตื่นเต้นนะนะโทประชุมทุกอย่างกับบอร์ดบริหารทุกอย่าง happy เราจะช่วยกันพัฒนาสโมสรนี้ไปอ่ะเอาเป็นว่าโทรบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะมันจะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีอ่ะตอนนี้ทุกคนมีความสุขอยู่เพราะอะไรเหมือนเราอยู่ในเทพนิยายเลยเราคว้าแชมป์ได้มันยอดเยี่ยมมากโทจะทำงานหนักที่สุดในทุกวันนะนะจะสร้างเวลาพิเศษให้กับแฟนสเปอร์ทุกคนเมื่อจบฤดูกาลเราอยากจะพูดว่าฤดูกาลนี้มันยอดเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าพี่โทจะทำได้ดีเหมือนลุงแอนช์หรือเปล่านะจ๊ะไปดูกันที่น้องเอ็นเล็กอย่างเอนโซเดอะขุนแผนเฟร์นันเดสกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของฐานอากาศคารักเชลซีนะล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยเผยเผยแล้วว่าเป้าหมายส่วนตัวเขาคือจะพยายามยิงประตูให้มากขึ้นจะพยายามแอสซิสต์ให้มากขึ้นเอาง่ายๆอยากจะมีส่วนร่วมกับประตูให้กับเชลซีมากขึ้นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะจ๊ะโดยเอนโซให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออเอ็นว่าประตูของเอ็นที่เจอกับ แอล เอฟ ซี เนี่ยมันน่าจะเป็นลูกที่ แปด ของฤดูกาลเนี่ยนะมันก็เยอะดีแหละกับฤดูกาลเดียวเอ็นก็ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยนะแต่สำหรับเอ็นอ่ะเอ็นมองว่าเอ็นทำได้ดีกว่านี้และอยากจะทำให้ดีกว่านี้จริงๆด้วยคือถ้าเอ็นอยู่ในทีมเนี่ยเอ็นจะช่วยทีมได้แน่นอนนะนะเอ็นทำงานหนักพัฒนายกระดับตัวเองอยากจะให้สถิติการยิงประตูและแอสซิสต์มันมากกว่านี้นะเอาเป็นว่าความรับผิดชอบแบบนี้เอ็น happy enjoy นะมีความสุขดีกับความกดดันอะไรแบบนี้รวมไปถึงการเป็นกัปตันทีมด้วยนะมันเป็นเกียรติมากที่ได้สวมปลอกแขนให้กับทีมอย่างเชลซีเราจะคว้าชัยชนะร่วมกันให้มากกว่าเดิมอ่าเดี๋ยวรอดูก็ถือว่าผลงานดีขึ้นตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวหลัก หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นะจ๊ะทีนี้ข้ามไปดูกันที่ไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันข่าวข่าวขาเข้านะอย่างเบนจามินเชสโก้หลายแต่หลายคนที่ตกเป็นข่าวอยู่ยังไม่จบแต่ดีลนี้เขาว่ากันว่าน่าจะจบและน่าจะโบกมือ bye bye แยกย้ายกันไปนะฟาบริซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเนี่ยนะก็ออกมารายงานว่าตอนนี้อาร์เซนอลกับโทมัสปาเตกองกลางเกมรับสุดแข็งแกร่งเลยนะเตรียมจะแยกทางกันเพราะอะไรเพราะว่าโอ้โหอาร์เซนอลเนี่ยจะขึ้นทางด่วนนะส่วนปาเตก็จะวิ่งข้างล่าง ไม่ใช่แยกอย่างนั้นหมายถึงว่าถกสัญญาใหม่แล้วมันไม่คืบหน้าพวกแกซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเลยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปาเตจะต่อสัญญาออกไปสองฤดูกาลเป็นอย่างน้อยแต่ตอนนี้โรมาโน่รายงานบอกว่าการเจรจากับอาร์เซนอลตอนนี้กับโทมัสปาเตก็ มีสัญญาใหม่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยถ้าที่ผ่านมาแล้วข้อตกลงก็ไม่จบด้วยเราตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าจะแยกย้ายกันภายในไม่กี่วันนี้โทมัสปาเตรจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์แน่นอนอ่านั่นคือฟาบริซิโอโรมาโนเขาว่าไว้แบบนี้อ่ะแฟนอาร์เซนอลเสียดายไหมปาเตฤดูกาลที่ผ่านมานี่แข็งแกร่งมากนะแต่ก่อนหน้านั้นเจ็บไปก็เลยทำให้ขาดความต่อเนื่องไปสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะอาร์เซนอลอาจจะได้ตัวมาตินพี่ซูบินซูบิเมนดี้เข้ามาแทนที่นั่นเองนะจ๊ะไปดูเรื่องแปลกๆประหลาดของทีมคนรวยอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้ากันบ้างนะพวกแกนะล่าสุดเนี่ยถูกสั่งปรับเงินจากพรีเมียร์ลีกข้อหาอะไรรู้ไหมละเมิดกฎเกี่ยวกับการเริ่มเกมแปลกๆไว้ฟังแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจเอาง่ายๆลงสนามช้าเออเขาบอกว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะลงสนามช้าไปทั้งหมดเนี่ยเก้านัดเออไม่ว่าจะเป็นตอนเริ่มต้นเกมหรือตอนพักครึ่งแล้วเริ่มครึ่งหลังอะไรแบบนี้นะแถลงการณ์พรีเมียร์ลีกบอกแบบนี้บอกว่าพรีเมียร์ลีกและแมนซิตี้เนี่ยเข้าสู่การทำข้อตกลงการลงโทษกันเรียบร้อยหลังจากซิตี้ยอมรับว่าละเมิดกฎข้อ แอล สามสิบสาม นั่นคือเงื่อนไขเกี่ยวกับการเริ่มต้นเกมและการเริ่มต้นเกมใหม่การละเมิดเกิดขึ้นทั้งหมดเก้านัดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะก็เป็นกฎที่เราจะสร้างเพื่อความเป็นมืออาชีพให้กับทุกทีมให้เท่าเทียมกันและทำให้แน่ใจว่าการถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกทุกนัดเป็นไปตามกำหนดการนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเขาว่ากันว่าซิตี้เนี่ยนะลงสนามช้าเนี่ยนะเฉลี่ยเก้านัดเนี่ยสองนาทีกับอีกยี่สิบสองวินาทีนะจ๊ะโอ้โหแล้วโดนปรับเงินเขาบอกว่าโดนปรับมากกว่าหนึ่งล้านปอนด์ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเพราะซิตี้เองเนี่ยเคยโดนปรับสองฤดูกาลเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยนะปรับไปทั้งหมดสองล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะกับสองซีซั่นก่อนฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่งจบไปนี้โดนไปอีกหนึ่งล้านปอนด์โอ้โหนี่เท่ากับว่าลงสนามช้าเริ่มต้นเกมช้าเนี่ยสามฤดูกาลหลังซิตี้จ่ายค่าปรับไปสามล้านปอนด์นะจ๊ะแม่รวยเหลือเกินพระคุณไปดูเพื่อนรักที่เชียร์เพื่อนรักกันบ้างนะจ๊ะเอ็มมานูเอลเปอร์ตบ เปอร์ตีนะจ๊ะอดีตกองกลางตำนานของทีมชาติฝรั่งเศสและไอ้เป็นใหญ่แฟนเพลียงอาร์เซนอลและเคยเล่นให้กับเชลซีสั้นๆเนี่ยนะก็ออกมาสนับสนุนซูเปอร์แฟรงค์แฟรงค์แลมพาร์ดหรือว่าพี่แหลมนะจ๊ะว่าเป็นโค้ชที่เหมาะสมในการทำงานกับเบรนท์ฟอร์ดต่อจากโทมัสแฟรงค์นั่นเองนะจ๊ะซึ่งอ่าเปอร์ตีเนี่ยพูดกับ Talk Sport ไว้แบบนี้เขาบอกว่าเออเปอร์ว่าจริงแล้วเนี่ยนะน้องแหลมเนี่ยนะก็ทำได้ดีนะกับโคเวนทรีนะแม่ตอนนั้นเนี่ยเข้ามาคุมทีมที่มีตกชั้นสุดท้ายเนี่ยเกือบได้มาเล่นเวมบลีย์เกือบไปเพลย์ออฟนะก็การคุมเชลซีอ่าครั้งที่สองเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่น้องแหลมเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นนะเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยเขาเหมาะเหมือนกันนะกับการไปคุมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันดูดีลงตัวมากๆเลย รอดูว่าผู้บริหารของเบรนท์ฟอร์ดจะเห็นด้วยกับดีลที่เอมมานูเอลเปอร์ตีเชียร์แฟรงค์แลมพาร์ดหรือเปล่านะจ๊ะไปดูกันที่รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ของ พี เอฟ เอ หรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพกันมาล่าสุดประกาศรายชื่อมาหกคนนะจ๊ะที่ได้ลุ้นรางวัลเหล่านี้นะก็มีดีนเฮาเซนกองหลังของบอร์นมัธที่ย้ายไปอยู่มาดริดเรียบร้อยนะจ๊ะมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายชาวฮังการีของบอร์นมัธที่เตรียมไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะคนที่สามที่สี่มาจากอาร์เซนอลอีธานวาเนรีนะจ๊ะตัวรุกดาวรุ่งแล้วก็อีกคนคือไมล์ลิวิสเกลลี่แบ็กซ้ายที่ติดทีมชาติอังกฤษไปเรียบร้อยนะส่วนสองคนที่เหลือมาจากวิลล่าอย่างมอร์แกนเดอะหนาวเหน็บออริจินอลโรเจอร์สแล้วก็เลียมเลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมดีแลบนั่นเองนะจ๊ะดาวยิงของอิปสวิชทาวน์ที่ตกชั้นและปัจจุบันย้ายมาอยู่กับเชลซีเรียบร้อยอ้าวรอดูรางวัลนี้ประกาศในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะว่าใครจะได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ฤดูกาลที่แล้วนะจ๊ะไปดูที่โค้ชใหม่ของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างชาบีอลอนโซหรือว่าโค้ชมาดคุณชายนะจ๊ะล่าสุดก็บอกแฟนๆว่าใจเย็นๆนะเพิ่งจะออกสตาร์ทเกมแรกเสมอกับอัลฮิลาลในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือว่าชิงแชมป์สโมสรโลกไปหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยจ๊ะเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออชายว่าเราก็เล่นได้ดีนะในครึ่งหลังอ่ะครึ่งแรกเนี่ยเราไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ชายเนี่ยนะคุยกับลูกทีมเรียบร้อยแล้วนะนักเตะก็ตอบสนองได้ดีขึ้นเออชายรู้ดีนะว่ามันต้องใช้เวลามันมีหลายอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปเราจะแก้ไขกันเรื่อยๆมันไม่ใช่ชั่วข้ามคืนแล้วดีดนิ้วได้นะชายซ้อมแค่เก้าวันเท่านั้นเองบางคนเนี่ยซ้อมกับทีมแค่สามมื้อเท่านั้นแล้วก็แข่งด้วยเราต้องปรับไปตามสไตล์ที่เราต้องการด้วยเอาเป็นว่าขอเวลาให้ชายหน่อยก็แล้วกันนะเออ ตามนี้นะรอดูแล้วกันนี่แหละคุมมาดริดเห็นไหมนัดแรกเนี่ยแค่เปิดตัวออกซองเสมออัลฮิลาลนี่กระแสโอ้โหออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะความกดดันนี่คนละเรื่องกับการคุมเลเวอร์คูเซ่นเลยนะสำหรับชาบีอลอนโซนะจ๊ะไปดูกันที่อดีตลูกรักของน้องนิก เอ็น อาร์ อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับแมวอาร์โนกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะแบ็คป้ายแดงของเรอัลมาดริดเนี่ยก็เปิดเผยเผยเผยหลังจบเกมที่เสมออัลฮิลาลได้ หนึ่งหนึ่ง เจ้าตัวก็เล่นไปประมาณครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนิดหน่อยก็โดนเปลี่ยนตัวออกเลยนะเขาบอกเขาเรียนภาษา Spanish มาก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วนะก่อนจะย้ายมาอยู่กับมาดริดนะจ๊ะนั่นทำให้ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมตอนที่เปิดตัวเนี่ยโอ้โหพูด Spanish ปลอปลอปลอเลยนะโดยเทรนต์ในสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอ๋อจริงๆหนูก็เรียนภาษาสเปนมาประมาณ สองสาม เดือนนะฮะก่อนหน้านี้ฮะตอนที่หนูได้ตกลงกับมาดริดและรู้ว่าจะต้องย้ายมาหนูก็แค่อยากปรับตัวให้ได้กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะก็เลยไปเรียนภาษา Spanish ฮะประเทศก็ใหม่นะฮะทีมก็ใหม่เมืองก็ใหม่นะฮะเหมือนมหาชัยแถวบ้านเจ๊ดำที่มหาชัยเมืองใหม่นั่นนะฮะลีกก็ใหม่นะฮะสำคัญเนี่ยเราต้องโชว์ให้แฟนบอลเห็นนะว่าเราอยากจะปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสโมสรให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะและนั่นคือสิ่งที่เทรนต์จะทำไปตลอดนะฮะโอ้โหพูดแบบนี้แฟนลิเวอร์พูลนี่กำหมัดเลยนะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนที่เจ๊ดำอ่านบทสัมภาษณ์เขาที่ไรเจ๊ดำจะรู้สึกว่าพูดเพื่อหลายๆเรื่องที่พูดออกมาแล้วมันเป็นผลที่แบบมันส่งแรงกระเพื่อมในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นคือทีโบกุกตัวนะจ๊ะนายด่านระดับโลกของเรอัลมาดริดและทีมชาติเบลเยียมล่าสุดออกมายอมรับว่านักเตะของมาดริดเนี่ยจะต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของชาเบลอนโซโค้ชใหม่เพราะอะไรตอนนี้เขาเคยชินมากเลยกับการทำงานกับคาร์โล อันเชลอตติมาตลอด สี่ ปี แล้วก็ยังติดการเล่นสไตล์อันเช่อยู่ซึ่งอันเชลอตติก็คงงงอ้าวทีมเสมอกับอัลฮิลาลหนึ่งหนึ่งมึงพูดอย่างนี้เลยเหรอส่วนชาเบลอนโซเองก็คงงงว่าอ้าวกูไม่ได้ใช้ให้มึงพูดอะไรแบบนี้เลยก็ตอบไปทางอื่นก็ได้อะไรอย่างนี้นะโดยกุ๊กตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออกุ๊กว่านะก็เราก็ทำงานกับพี่อันเช่มาตั้งสี่ปีอะเราก็เล่นด้วยความเคยชินนั่นแหละนะตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเพราะอะไรเราต้องมาเล่นในสิ่งที่กุนซือใหม่ต้องการอะมันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆหรอกไม่ได้ภายใน สี่ห้า วันมันทำไม่ได้ในทันทีหรอกก็ดูวิดีโอ session เนี่ยคุยกันเยอะมากวิเคราะห์กันเยอะมากแล้วก็เรียนรู้กันแต่เชื่อว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นกว่านี้แน่ๆเออเอาให้สัมภาษณ์ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบส่วนตัวเจ๊ดำมองว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมันต้องใช้เวลา แต่พอพูดแบบเนี้ยมันเหมือนเขาเลยมันเหมือนขอไปทีอ่ะไม่รู้นะส่วนตัวเจ๊ดำมองว่ากุ๊กตัวให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ยตั้งแต่มีปัญหากับโค้ชเบนเยียมมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมนู่นนี่นั่นก็ดูแปลกๆไปแต่ไม่เป็นไรตราบใดที่ฝีมือในการเซฟประตูเขายังเหนียวอยู่ก็จะเป็นที่รักของแฟนบอลต่อไปนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นเจ๊ดำนะเป็นชาเบีย อลอนโซเจ๊ดำจะบอกกุ๊กตัวสั้นๆเลยไม่ต้องพูด ไปดูความโหดเหี้ยมของบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดฟาบริโชโรมาโนเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังชาวอิตาเลียนนะก็รายงานว่าบาร์ซ่าตกลงกับนิโก้วิลเลียมปีกทีมชาติสเปนของแอตบิลเบาเรียบร้อยนะจ๊ะและรอเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายค่าตัวของนิโก้กับแอตบิลเบาว่าจะจ่ายตูมเดียวเป็นค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรเลยไหมหรือจะแบ่งจ่ายอะไรก็ว่าไปโดยนิโก้วิลเลียมเนี่ยตกลงสัญญากับบาร์ซ่าหกปีนะจ๊ะและรับค่าเหนื่อยฤดูกาลละประมาณแปดล้านยูโรนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าดีลนี้จะสำเร็จไหมเพราะว่าบิลเบาเองต้องการเงินก้อนเป็นค่าฉีกสัญญาเลยหกสิบล้านยูโรส่วนบาร์ซ่าบอกขอผ่อนได้ไหมล่ะเออผ่อนจ่ายได้ไหมสักสามงวดงวดละยี่สิบอะไรแบบนี้ต้องรอดูว่าบิลเบาจะยอมหรือเปล่านะจ๊ะแต่ส่วนตัวนิโก้วิลเลียมเนี่ยมันอยากมาเล่นกับน้องรักมันอยู่แล้วเด็กยะลาละมีนยามาลนะซึ่งถ้ามาจริงนะนิโก้วิลเลียมยี่สิบสองทางซ้ายทางขวาเป็นยามาลอายุสิบเจ็ดไปหาหน้าเป้าอายุสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามาตัวรุกชุดนี้ของบาร์เซโลนาจะใช้งานได้อีกเป็นสิบปีนะพวกแกนะแต่การมาของนิโก้วิลเลียมก็คงไม่ง่ายเพราะอะไรทางฝั่งซ้ายเขามีราฟินปู่ <laughs> ราฟินยาที่ฟอร์มโคตรดีจองตำแหน่งอยู่นั่นเองนะจ๊ะไปดูเรื่องเงินเงินทองทองกับชุดกีฬากันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดยูเวนตุสไอมาลายแห่งตูรินของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็จะจรดปากกาเซ็นสัญญากับเจ้าของผลิตภัณฑ์อย่าง Adidas ให้สนับสนุนชุดแข่งของพวกเขาต่อไปยาวจนถึงปี สองพันสามสิบเจ็ด หรือว่า สิบสอง ปีนับจากวันนี้ไปนั่นเองนะโดยก่อนหน้าในสัญญาเก่าจะหมดปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนาะก็ต่อเพิ่มอีก สิบ ปีแต่เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปีนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็จะรับเงินทั้งสิ้น สี่ร้อยกับแปด ล้านยูโรในช่วง สิบสอง ปีนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกปีละ สามสิบสี่ ล้านยูโรนั่นเองนะจ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยนะ Adidas ก็เข้ามาสนับสนุนชุดแข่งให้กับยูเวนตุสเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก โดยเข้ามาต่อจากไนกี้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าไปดูเนี่ยเจ๊ดำพอไปหารออกมาตก สามสิบสี่ ล้านยูโรต่อฤดูกาลถือว่าน้อยนะน้อยมากนะเพราะแมนยูไนเต็ดเนี่ยรับกับ Adidas ปีละ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะซึ่งแบบโหเท่ากับเกือบ สาม เท่าที่ยูเวนตุสได้จาก Adidas เลยนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่ายูเวนตุสเนี่ยก็ไปบวกเพิ่มสปอนเซอร์หน้าอกไงรถจี๊ปนะก็จ่าย หกสิบเก้า ล้านยูโรจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด หรือว่าตกเฉลี่ยปีละประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโรนั่นเองนะจ๊ะก็ถัวๆไป Adidas สามสิบสี่ จี๊ป ยี่สิบสาม รวมกัน สามสิบสี่ บวก ยี่สิบสาม เป็นนั่นแหละเท่าไหร่ลองไปบวกเอาแล้วกันนะปิดท้ายที่โค้ชหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างคาร์ลอส เกวสตานะจ๊ะผู้ช่วยของมิเกล อาร์เตต้าของทีมไอ้เป็นใหญ่ไฟพเนียงในล่าสุดก็ออกจากอาร์เซนอลเรียบร้อยนะจ๊ะไปรับงานเป็นเฮดโค้ชที่ปาม่าเลยนะที่เอนิโอตาดินีในเมืองปาม่านะจ๊ะก็ประกาศเรียบร้อยนะเซ็นสัญญา สอง ปีจนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด และมีออปชั่นเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยห้าปีนะแล้วก็เป็นหนึ่งในสตาฟคนสำคัญให้กับมิเกล อาร์เตต้าเลยนะจ๊ะก่อนมาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยเขาเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชในอะคาเดมี่ของยูเวนตุสมา สอง ปีตั้งแต่ช่วงเป็นวัยรุ่นเลยนั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาในอิตาลีจนสุดท้ายตอนนี้ปาม่าเชื่อมั่นในตัวเขาในวัยแค่ ยี่สิบเก้า ปีนะได้เป็นเฮดโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองแล้วจะเปิดตัวกันในวันพฤหัสหน้านะจ๊ะอ้าว รอลุ้นแล้วกันคาร์ลอส คูเอสตายี่สิบเก้า ปีเป็นโค้ชปาม่าแล้วจ้ะตอน ยี่สิบเก้า ปีพวกแกทำอะไรอยู่ฉัน ยี่สิบหก ปีนี้อีก สาม ปีข้างหน้าฉันก็คงทำช่องอยู่นี่แหละเออลองเล่าให้ฟังหน่อยนะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์สีฟ้าสดใสแช่มชื่นแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะและติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะอีกหลอดทุกคนนะเหมือนเดิมจ้ะเจอหน้าเจอตากันอวยพรว่าเป็นความสุขมากๆเหมือนชื่อวันศุกร์ขอให้สุขจริงๆและสุขแบบเต็มที่ลุยให้เต็มเหนียววันนี้จะเรื่องอะไรในชีวิตก็ตามนะจ๊ะขอให้เป็นวันที่ดีของพวกแกและเสาร์อาทิตย์นี้ได้พักชาร์จแบตกันใหม่และอาทิตย์หน้าก็ไปลุยชีวิตกันต่อนะจ๊ะส่วนวันนี้และวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะจ๊ะใครที่สะดวกนะไปเจอเจ๊ดำได้นะและทีมงานอินฟลูเอนเซอร์อีกเพียบเลยนะสตีเฟนเจอราร์ดก็มานะโออุ้มธีรทรบุญมาทันโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโจนาธานเข็มดีนะยิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและอีกมากมายเลยกิจกรรมของ เจ็ด ปี เอฟ ซี ออนไลน์นั่นเองนะจ๊ะเกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าก็ไปเจอเจ๊ดำได้ทั้ง สาม วันเลยนะที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นั่นเองนะจ๊ะอ้าวมาเจอกันให้ได้นะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะจ๊ะไปเว้ย